นี่ วัดกลางบางแก้วในยุคของหลวงปู่เพิ่ม นะ นี่เนื้อหาความเก่าเขาไม่ถึงเนื้อของหลวงปู่บุญ นี่เขาเรียกว่าเนื้อพญา ไผ่ผุเนื้อไผ่ผุนะครับมีผสมขมิ้นด้วย นะ นี่ พิมพ์นี้ นะครับจะเป็นพิมพ์ต้อซึ่งพบเจอน้อยถามว่า เก่าไหม เห็นนะนี่ความเก่าดูความเก่าดูพระแบบนี้เนี่ยเขาสร้างก่อน 2,500 หรือหลัง 2,500 เห็นไหม นี่ไม่ใช่เนื้อผงยาจินดามณีนะครับนี่เป็นเนื้อพญาไผ่ผุนะครับ ดูจากกระบวนการผลิตแล้ว ดูรอยจานนะมีจานเปียกเนี่ยแล้วก็ มีส่วนผสมของขมิ้นนะครับ เราสามารถจะวิเคราะห์ได้ไหมว่าแบบนี้เนี่ยมันเป็นพระแท้หรือว่าพระ สนามเห็นไหม เมื่อเรามีองค์เดียวเราก็ไม่เข้าใจ เราก็มีสององค์ เห็นไหมว่า พิมพ์เดียวกันแต่ต่างสภาพ นะ ต่างสภาพนะ กระบวนการผลิตแบบนี้เป็นกระบวนการผลิตแบบ ทำมือ นะเป็นพระที่สร้างก่อนปี 2500 เห็นไหมครับ นี่จานเปียก เนี่ยธรรมชาติของความเก่าอ่ะเราดูด้วยตาเปล่าเรารู้ไหมว่า แบบนี้เนี่ยนะ เกิน60ปีหรือเปล่า ใช่ไหม เกิน60ปี มันก็เป็นพระแท้โดยอัตโนมัตินะครับเพราะอะไรเพราะ พระที่สร้างก่อนปี 2500 อ่ะไม่มีใครมาทำเก๊เพื่อที่จะมาแจกหรอกนะ คนที่ได้พระไปเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ เขาไม่ได้ไปซื้อนะวันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากได้พระ คุณไปที่ไหน ไปที่ห้างไปเช่าตามตู้ เหรอ แล้วคุณเชื่อได้ไงว่ามันแท้ ทั้งที่ว่าถ้าคุณไปเอาที่วัดน่ะนะก็จะได้พระใหม่กลับมาเนี่ยใช่ไหมอย่างเนี้ย คุณไปที่วัดคุณไปเช่าเต่าหลวงปู่หลิวอย่างเงี้ยคุณก็ได้มาแต่พอย้ายจากวัดไปอยู่ที่ห้าง คุณเชื่อว่ามันแท้ คุณก็ นะแล้วแต่นะ